สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยทั้งคู่มุมแดงแนะนำตัวก่อนครับ
ครับผมสวัสดีครับ
มุมแดงครับแนะนำตัวครับ
ผมสถานฟ้าเสริมพรนิวัฒน์ครับ
ส่วนน้ำเงิน
เพชรโทไฟต์เตอร์มวยไทยครับ
ครับอ่ะเดี๋ยวสอบถามความพร้อมของพี่แจ็คก่อนสถานฟ้าขึ้นรายการอีกครั้งหนึ่งพอจบไฟต์นี้เนี่ยซ้อมต่อเลยเพราะว่าเหมือนมีรายการเจอเข็มเพชรพุ่มพันธุ์ม่วงในไฟต์ต่อไป
ครับผม ครับผม
ฮอตเหลือเกินนะครับพี่แจ็คเป็นไงวันนี้มาชั่งน้ำหนักได้เท่าไหร่ครับ
ครับผม
ตอนแรก
ก็มาร้อยยี่สิบสี่ครับผมลดหนึ่งปอนด์ครับ
ครับ อ่าวันนี้ลดหนึ่งปอนด์นี่ต่อยร้อยเท่าไหร่ร้อยร้อยยี่สามน้ำหนักโอเคไหม
ร้อยยี่สิบสามครับ ครับผม โอเคครับ
เรากลับมาไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่สี่แล้ว
ใช่ครับ
สามไฟต์เป็นไงบ้างครับ
สามไฟต์นี้เอ่อสองไฟต์นี้ชนะพร้อมรบสองไฟต์แล้วก็มาแพ้ไฟต์สุดท้ายเอ่อ
ครับ แพ้เพชรวันชัยครับ
เพชรวันชัยครับผม
วันนั้นนี่จังหวะจะเป็นรองหน่อย
ใช่ครับ
นะครับ และการที่ซ้อมไฟต์นี้เป็นไงซ้อมมากี่วันนะพี่
ก็ซ้อมมาหนักสองอาทิตย์ครับ
ครับก็ซ้อมอยู่ค่าย
ครับผม อ่าค่ายมวยเกียรติจุไตหรือว่าเพชรพัชระอะคาเดมี่ครับ
อ่าก็ก็เป็นค่ายพี่ค่ายน้อง
ใช่
ซ้อมด้วยกันปั้มด้วยกันมีใครเป็นคู่ปั้มบ้างในค่าย
ครับผม คู่ปั้มคู่ซ้อมก็มีแสนพ้นหนึ่งวิชิต แล้วก็สตอวันเฮงครับผม
ครับ อ่า มีตัวใหญ่หลายตัวเลยนะแสนพลนี่ตัวเบอเริ่มเลยนะครับ
ใช่ครับ ครับผม
วันนี้เจอกับรุ่นน้องอีกครั้งหนึ่งเจอเพชรโท
ครับผม
นะครับ ส่วนใหญ่เราก็เจอแต่รุ่นน้องเท่านั้นแหละนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้วางแผนไว้ยังไง
ก็วันนี้วางแผนก็รัดกุมครับต่อย
รัดกลุ่ม
เน้นๆครับ
เออออกเน้นๆ
ครับผมออกเน้นๆครับผม
วันนี้มั่นใจว่าเกิดไหมในความรู้สึกของพี่แจ็ค
ครับผม
น้ำหนักโอเค
เคยเคยพลาดไฟที่แล้วครับ <laughs> ครับผมก็มีครับผมไฟนี้ก็นำปรับปรุงมาแก้ไขครับ
เออ ครับ ไฟต์ที่แล้วเราพลาดตรงจังหวะ จังหวะไหนพี่
ใช่ครับ
หรือจังหวะความเร็ว
เอ่อช้าครับมัวแต่คิดอยู่ครับใช่ครับ
คิด อ๋อ คิดเยอะไปหน่อย
ครับผม
น้องก็ไปก่อนเลยเพชรวันชัย
ใช่ครับ
นะครับ ทุกอย่างพร้อมนะไฟต์นี้
ครับผมพร้อมครับ
นะครับปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
สามสิบห้าครับ
สามสิบห้าจากจังหวัด
เอ่อศรีสะเกษครับผม
น้ำหนักปล่อยๆก่อนคุมเลยก่อนที่จะมาซ้อมเลยประมาณหกสิบอ่ะพี่ฝาก
หกสิบครับ ครับผม
FC ของสถานฟ้าหน่อยครับ
ก็วันนี้ฝากเชียร์ด้วยครับ ผมจะทำให้เต็มที่ครับผม
โอเค นี่พี่แจ็คสถานฟ้านะครับ เดี๋ยวมาดูเพชรโทกันบ้าง เพชรโทไฟต์นี้ซ้อมอยู่ไหนอะ
ซ้อมเพชรยินดีครับ
เอาไฟต์นี้มาซ้อมอยู่เพชรยินดีอะคาเดมี่ซ้อมกี่วันไฟต์นี้
ครับ สองอาทิตย์ครับ
สองอาทิตย์มาเก็บตัวที่จรัญสามสี่เลย ปล้ำกับใครอะ
ปั้มยอดธง
อ่า
ก็ไก่ป่าพวกนี้
ครับ ก็หลายตัวอยู่เหมือนกันนะ น้ำหนักตัววันนี้ต่อยร้อยยี่สาม
ครับ
มาเท่าไหร่ครับเมื่อเช้า
มาร้อยยี่สิบสามจุดเก้า
ครับลดตีละหนึ่งปอนด์
ครับ
นะครับ แล้วแผนการชกดีกว่าเราเจอพี่แจ็คโอ้โหกระดูกขัดมันหนักแรงทุกลูกเก๋าเกม วันนี้วางแผนยังไงจะใช้ฝีมือหรือว่าจะชวนพี่เขาทะเลาะเลย
ก็โดนเวทีครับ
บอกหน่อยสิบอกสักนิดนึง
ก็
หรือต้องบู๊อยู่แล้วมั้ง
<laughs> เหลือแต่เกมอะ
ใช่ไหม เออแล้วเมื่อวานเห็นในหัวมิดมากระซิบอะไรเรา ตอนที่ก่อนออกไปลดน้ำหนัก
ก็
บอกว่าไง
ซ้อมดีไหมครับมี
ซ้อมดีไหม
มีอาชีพนะ
มีอาชีพนะ
ครับ
อ่ากำลังใจก็เยี่ยมอยู่ละนะครับ มาซ้อมเพชรยินดีด้วย ไฟต์ล่าสุดต่อยใครไว้
ชัดชัยครับ
ครับวันนั้นแพ้ชัดชัยนะแพ้เพราะอะไรอ่ะ
ครับ มา รู้
รู้ตัวน้อย
รู้ตัวสองวันครับ
เออก็เป็นมวยแทนด้วยนะ มีการปรับมีการเปลี่ยนก็เลยอาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่
ครับ
นะครับ ปีนี้น้องชายอายุเท่าไหร่ครับ
สิบแปดครับ
จากจังหวัด
นครศรีธรรมราช
ปล่อยๆเท่าไหร่
หกสิบเอ็ดครับ
อ่าใกล้ๆกันพี่เขาหกสิบนะครับอ่าฝากแฟนมวยชาวนครศรีธรรมราชหน่อยครับ
ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมกันครับ วันนี้ต้องเกิดครับ
ครับ โอเคเดี๋ยวพี่ขอดูรูปร่างหน่อยชัดๆ